อาร์เซนอลพลาดท่าแพ้แอสตัน วิลล่า อาการบาดเจ็บทำให้แชมป์พรีเมียร์ลีกต้องสะดุดหรือไม่ตอนนี้ทีมของอูไน เอเมรีกลายเป็นคู่แข่งหรือยัง อาร์เซนอลนับค่าใช้จ่ายจากอาการบาดเจ็บของแนวรับสำหรับอาร์เซนอลความพ่ายแพ้ต่อแอสตัน วิลล่ายิ่งเจ็บปวดมากขึ้นไปอีก เพราะประตูชัยที่ล่าช้าแต่มิเกล อาร์เตต้าชี้ให้เห็นว่ามันอาจเกิดขึ้นเร็วกว่านี้ เราเสียบอลไป2ลูกซึ่งอาจทำให้เราแพ้ มิเกล อาร์เตต้ากล่าวปืนใหญ่ไม่ถูกตำหนิเรื่องความพยายามในการป้องกันได้พวกเขามักจะพุ่งเข้าใส่คู่แข่งก่อนยิงประตูอยู่บ่อยครั้งการบล็อก7ครั้งของพวกเขาถือเป็นสถิติสูงสุดอันดับ2ของฤดูกาลนี้แต่การป้องกันในช่วงท้ายเกมซ้ำแล้วซ้ำเล่ากลับแสดงให้เห็นถึงความเปราะบางของพวกเขาปกติแล้วพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีการแทรกแซงที่สิ้นหวังแบบนี้แต่สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องปกติเพราะคริสเตียน มอสกีลาถูกเพิ่มเข้าไปในรายชื่อเซนเตอร์แบ็กที่บาดเจ็บก่อนหน้านี้ก็มีวิลเลียม ซาลิบาและกาเบรียล มากันเยส2ผู้เล่นตัวจริงอยู่แล้วอาการบาดเจ็บทำให้ปีเอโร ฮินคาปีและเจอเรียนทิมเบอร์ต้องลงเล่นร่วมกันเป็นครั้งแรกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กความไม่มั่นคงของนักเตะส่งผลกระทบอย่างหนักอาร์เซนอลเสียไปแล้ว4ประตูจาก5เกมนับตั้งแต่กาเบรียลได้รับบาดเจ็บโดยก่อนหน้านี้เสียประตูเพียง3จาก17เกมเท่านั้นวิลล่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่อาร์เซนอลก็พร้อมที่จะคว้าแชมป์สถิติการเสียประตูรวม 2.27 ประตูตอกย้ำคุณภาพโอกาสที่วิลล่าจะสามารถสร้างได้ตัวเลขนี้คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ 25% ของสถิติทั้งหมดของอาร์เซนอลจาก 15 เกมในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้วิลล่าตอนนี้กลายเป็นผู้ท้าชิงแชมป์แล้วใช่ไหมฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่าที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆจนชนะ 9 เกมจาก 10 นัดหลังสุดโดยที่ไม่เคยชนะใครใน 5 นัดแรกของพรีเมียร์ลีกต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะพิสูจน์ตัวเองได้พวกเขาเล่นได้ไม่ดีนักในเกมเหย้าที่พบกับวูฟแฮมตันเมื่อก่อนหลังจากชัยชนะอย่างหวุดหวิดครั้งนั้นอเมรี่ต้องเผชิญกับคำถามมากมายเกี่ยวกับการขาดโอกาสในตำแหน่งประตูทีมวิลล่าอยู่อันดับเหนือ3อันดับท้ายตารางเพียงเล็กน้อยในด้านจำนวนประตูที่คาดหวังแม้ว่าผลงานของพวกเขาจะออกมาดีอย่างต่อเนื่องแต่2เกมหลังสุดได้เปลี่ยนมุมมองนั้นไปชัยชนะ4-3ในเกมเยือนของไบรตันเมื่อกลางสัปดาห์ทำให้วิลล่าสร้างโอกาสทำประตูได้ดีที่สุดในบรรดาเกมพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ตามข้อมูลคาดการณ์ประตูดังกล่าวทีมของเอเมรี่ก็ทำผลงานได้อย่างสร้างสรรค์เป็นอันดับ2ในเกมกับจ่าฝูงข่าวที่นำมาพูดถึงนักเตะคนดังที่จบไปนี้อาจเป็นข่าวลือเป็นข่าวเท็จจริงและข่าวจริงก่อนจะเชื่อหรือคิดอะไรขอให้หาข้อมูลต่อไปก่อนตัดสินใจเชื่อนะครับที่นำมาพูดเพียงแค่อยากจะอัปเดตข่าวสารของคนที่พวกพี่ๆชื่นชอบไม่ได้มีเจตนาจะสร้างข่าวเท็จแต่อย่างใดหากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวในคลิปต่อไปก่อนใครนะครับและขอฝากเพื่อนๆทุกคนไปกดติดตามแฟนเพจตามลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับสวัสดีครับ